สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะ เขา มีบางสิ่งอยากพูดอยากเจรจากับคุณให้เข้าใจเนาะ เขามีบางสิ่งอยากพูดอยากเจรจากับคุณให้เข้าใจ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณนะในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักกันดูดวงดูแรนดอม ดู pick a card นะ ทุกคนคะใครเข้ามาแล้ว ฝากกด subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้กันด้วยนะ และรับพลังงานดีๆนะคะ กลับไปนะคะ เขามีบางสิ่งอยากพูดอยากเจรจากับคุณให้เข้าใจสวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะ รับพลังงานดีๆร่วมกันค่ะ นะคะ อ่านะคะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงเขานะ และรับพลังงานบวกค่ะ คนคนนี้นะ คิง ถือไม้เท้าใช่ไหม มีสัตว์เลี้ยง นั่งบัลลังก์โอ้ นั่นแปลว่าตัวเขาน่ะ ตอนนี้ยังนั่งมอง ไม้ก็คืองาน งานเต็มโต๊ะเลย หรือกำลังแต่งตัวจะไปทำงานในหัวสมองเขานะมีแต่งาน แล้วเวลาของเขาอะบอกได้เลยว่าถ้านั่งขนาดนี้แล้วอะไม่มีเวลา นะคะ เขาไม่ค่อยมีเวลา ให้กับ คุณ ให้กับคนรัก ให้กับคนที่เขาคอนแทคด้วยตอนนี้ จะมีฝ่ายตรงข้ามเขา นะคะ ที่งอนเขาอยู่ คนคนนี้นะจะมีความสุขุม มีความนิ่ง มีความเป็นผู้นำ ค่อนข้างสูงมาก เจ้าชู้ไหม เจ้าชู้กรุบกริบเพราะหน้าตาดี <laughs> จะมีคนเข้ามาหาเขาเยอะมาก หลายรูปแบบ นะคะ หน้าตาดี เป็นนักพูดนักเจรจา พอเขาทำงานเนี่ย เขาจะเป็นอีกร่างหนึ่งเลย เขาจะเป็นอีกคนหนึ่ง แต่พอเขาเลิกจากทำงานนะ เขาก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบ นิ่งๆไหม <laughs> นิ่งๆสุขุมของเขาไปเนาะ แล้วตัวเขาเองเนี่ย ก็มีเรื่องให้คิดเยอะเหมือนกัน นะคะ มีเรื่องให้คิดเยอะ มีเรื่องที่มันอยู่ในหัวสมองเขาเยอะแยะมากมาย เรื่องที่คิด แต่ละอย่างเนี่ย มันเป็นเรื่องแบบ จิปาถะกับตัวเขาอะ แต่ก็มีความเหนื่อย ที่ต้องรับ แบก ปัญหาบางปัญหาที่ตัวเขาเองไม่ได้ก่อ ซึ่งเอาง่ายๆเป็นผู้นำ เป็นผู้นำในครอบครัว อ่า เป็นผู้นำในครอบครัว เป็นผู้นำคนก็จะมีความรู้สึกเหนื่อยนิดนึงคนนี้นะ อ่า ชอบความโรแมนติกค่ะ ถ้าเปรียบดอกไม้ก็เป็นดอกกุหลาบไหม <laughs> ชอบโรแมนติก ชอบให้คนเซอร์ไพรส์นะ แล้วก็แสดงออกความรักไม่ค่อยเก่งหรอกคนเนี้ยนะคะ ทำงานค่ะ ทำงานและค่อนข้างเก่งด้วย ระดับผู้บริหารหรือ เป็นลูกน้องที่มีความเจริญเติบโต หรือเจ้านายเนี่ยกำลังเล็ง เล็งเห็นการทำงานของเขานะคะ คนนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้ใคร เป็นตัวของตัวเองและโลกส่วนตัวเยอะนะคะ Justice ค่อนข้างตรง ตรง ทำงานทางด้านเอกสารแล้วก็ตรงมาก ถ้าเป็นผู้พิพากษา ทนายความ อัยการ ทหาร ตำรวจเนี่ยใช่เลย หรือทำงานเกี่ยวกับตราช่างใช่ไหม ช่างวัดตวง เอกสารบัญชี หรือเป็นคนที่ได้มีความละเอียดมากๆ มีสติดีอะ แต่เรื่องความรักไม่ค่อยเก่ง ถ้าเขากับคุณกำลังคบกันเนี่ย คุณค่อนข้างจะเบื่อหน่าย แล้วก็เหนื่อยกับการ เหมือนคุณไล่วิ่งตามเขาอยู่คนเดียวอะ เหมือนตัวคุณเองกำลัง กำลังทำให้เขาตื่นรู้ทางด้านเรื่องความรักไหมคนคนนี้ไม่ใช่ไม่มีความรู้สึกนะ แต่เขาค่อนข้างรับผิดชอบเยอะไง พอเขารับผิดชอบอะไรเยอะเงี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาไม่มีเวลา เขาถึงไม่ค่อยได้มีความรักหรือมีรักก็มีรักได้ไม่นาน แล้วจะคบคนได้ไม่นาน แต่แปลกตรงที่เขากับคุณสามารถคุยกันได้เข้าใจ แล้วก็ทัศนคติมันจะตรงกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างปล่อยวาง มีวุฒิภาวะ มีวุฒิภาวะค่อนข้างสูงนะคะ มีวุฒิภาวะค่อนข้างสูง แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงมากๆ อ่า ทำไมเขาถึงอยากคุยอยากพูดอยากเจรจากับคุณใช่ไหม เขามีบางสิ่งที่มันติดอยู่ในใจที่เขาอยากจะพูดให้คุณได้ฟัง อยากจะพูดให้คุณได้รับรู้ หรืออยากจะอธิบายเจรจาให้เข้าใจ เพราะตัวเขาเนี่ยมันเหมือนแบบจริงๆอะเขาควรจะพูดความรู้สึกแบบนี้กับคุณต้องนานแหละ เออ แต่เขาทำไมเขาถึงก็มองตัวเองว่า เออ เขาไม่ค่อยไม่กล้าพูดเนาะ จริงๆเขากับคุณอะก็คลิกใจตรงกันนั่นแหละ จะด้วยความเหินห่างระยะทางในการคบค้าสมาคมหรือการเป็นเพื่อนกันมาก่อน คนอยู่ในกลุ่มในทีมเดียวกันมองตากันเนี่ยใช่นะคะ ปิดหูปิดตาใช่ไหม ตัวเขาเป็นคนที่ลมพัดลมเพ อืมเป็นคนที่ อารมณ์แปรปรวน เออ แต่ความอารมณ์แปรปรวนเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยใช้กับคนที่เขารู้สึกว่าพิเศษ ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกพิเศษเขาจะไม่แสดงออกนะคนคนนี้นะ เก็บเงียบเก็บงานความรู้สึกตรงทำงานโฟกัส เรื่องความรักเป็นรองเรื่องงานเป็นหลัก อย่างเงี้ย เขาก็คุณจะเจอกันในรูปแบบแบบเพื่อนแนะนำเพื่อนเก่าเพื่อนเกอหรือแฟนเก่า คู่รักคู่สามีภรรยากันช่วงนี้นะคะ ที่เป็นเอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยขาดความสนใจหรือดูแลกัน คนที่กำลังงอนอยู่ คือคุณ แต่เขาขี้งอนนะเอาง่ายๆคุณกำลังรู้สึกว่า ตัวคุณขาดความรักอะ ตัวคุณต้องการความรัก ตัวคุณต้องการ ความเข้าใจ จากเขา ต้องการความเห็นอกเห็นใจจากเขาต้องการ น้ำใจ จากเขา ต้องการให้เขาอะ เข้าใจใน ในสิ่งที่คุณเป็น นะคะ ต้องการ ให้ ให้มีคนเข้าเข้าใจเขา แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาจะเข้าใจคนอื่นยากมากๆ ถูกต้องไหม แล้วก็เป็นคนมีน้ำใจ คนนี้มีน้ำใจนะ เออ มีน้ำใจเป็นคนใจบุญ นักบุญ แต่เรื่องความรักเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อย ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ เจ้าชู้ไหมเจ้าชู้ค่ะ อยู่แดนไกลจากคุณ และเป็นคนที่จะพูดอะไรสักคำเนี่ยนานกว่าจะพูด ใจแข็ง <laughs> มีฟอร์มเยอะอะไรแบบเนี้ย มันเป็นเรื่องปกติมาเออของเรื่องความรักถูกต้องปะ คือเขาเป็นคนที่โฟกัส ถ้าเขาจะโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย ตัวเขาเองอะ เหมือนตัวเขาเองจะต้องมั่นใจมากกับสิ่งที่เป็น หรือสิ่งที่เจออยู่ตรงเนี้ย เขาจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเขาแบบมันมีความพร้อมเลยจริง ๆอะ เออ มันมีความพร้อม มันมีความต้องการจริงๆ เพราะตัวเขาเนี่ยเอาง่ายๆนะ เขาไม่ได้เปิดหรือ open ใจ ให้กับใครได้ง่าย ๆ ถ้าเขาไม่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันคือคนที่ใช่หรือคนที่ ดีสำหรับเขาเลย ระยะทางการทำงาน ตำแหน่งหน้าที่ หรือวัยวุฒิเขาอะมันเหมือนแบบจะมาโพสโซเชียลหรือจะทำอะไรเหมือนเด็กวัยรุ่นมันก็ไม่ได้ ถูกต้องไหม ในการคบของคุณกับเขาอะจะเป็นการคบที่เหมือนแบบ แอบคบกันก็ได้ คนอื่นยังไม่รู้ หรือคบกันเนี่ยคนอื่นยังไม่รู้เลย ยังไม่ได้เปิดตัว รู้กันเพียงแค่สองคน พอมันเกิดเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจกันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะไม่รู้สึกว่าที่จะปรึกษาใครได้ค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะเลเวลนี้ สิ่งที่เขาอยากพูดก็คือ อยากเจรจากับคุณให้เข้าใจ อยากให้คุณเข้าใจว่าเอ้ยตอนนี้เขาทำงานเยอะ เขา ไม่อยากจะพูดอะไรที่มันเป็นเหมือนลบทำให้ความรู้สึกของคุณอะมันติดดอยมากยิ่งขึ้น มันก็จะเป็นข้ออ้าง จริงๆนะเขาอยากมาพบเจอคุณอยากหยิบยื่นอ่าอยากพาคุณไปวัดไปทานอาหารดีๆ หรือไปทำอะไรก็ได้ สันทนาการที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยมัน enjoy บ้างเพราะคุณรู้สึกว่าเครียดกับการคบครั้งนี้หรือ คุณไม่มีตัวตน กับการกับการที่ต้องจอยหรือต้องอยู่กับเขา นะคะ มันเป็นความน้อยใจของคุณ อันนี้เขาเข้าใจแต่ระยะทางนะบางทีมันก็ต้องใช้เวลา อ่าถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะมีความเป็น ตัวของตัวเองสูง ค่อนข้างสูงมากๆคนคนนี้นะที่อยากจะคุยอยากจะพูดจริงๆอ่ะเขาเป็นคนโรแมนติกนะ เขาเป็นคนที่แต่เขาพูดไม่เก่งเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรัก เขาไม่ค่อยแสดงออกทางด้านเรื่องความรักกับใครหรือตัวเขาเองเนี่ยไม่ค่อย ได้พูดคำว่ารักกับใคร นะคะมานานมากแล้วจนกระทั่งมีคนเข้ามา เขาได้เปิดใจอีกครั้งหนึ่งธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกรกุมเมถุนตุลเมษสิงห์ธนูค่ะนะคะ ก็จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนพูดตรงแต่จะเลือกพูดกับคนคุณเนี่ยเหมือนดิน เหมือนแบบคุณหนักแน่นน่ะคุณน่ะเป็นคนที่หนักแน่นนะแล้วก็เป็นคนรักเดียวใจเดียวส่วนตัวเขาอะ ถ้าถามว่าเขาเจ้าชู้ไหมก็มีบ้างเพราะเขาอยู่ในสังคมที่มัน เหมือนมีคนมากหน้าหลายตามาให้ทดสอบความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยแต่ตัวเขาเองก็จะไม่ได้เหมือนแบบเอาตัวเข้าไปแลกหรือลดตัวเองลงไปประมาณนี้เพราะเขาไม่ได้มีเวลาที่จะมีเวลาคุยกับใครวันๆก็นั่งแต่จอคอมหรือถ้าทำงานกลางแดดหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปดูใช่ไหม เอออย่างนั้นเป็นเป็นลักษณะแบบนั้นฉะนั้นในในทางเรื่องความรักเขาก็เลยมีมุมมองว่าเขาก็ มันยังไม่พร้อมก่อนหน้านี้เพราะว่าได้เจอคุณ อ่ะมาฟังกันนะทุกอย่างมันเปลี่ยน เปลี่ยนไปหมดเลย <laughs> เปลี่ยนจากหน้ามือหน้ามือหลังมือเออเปลี่ยนอยากมีความรักอยากมีคนเข้าใจหรือ support เขา อยากมีตัวตนในพื้นที่ของความรัก ซึ่งนานมากๆที่เขาไม่ได้ แสดงความต้องการหรือความรู้สึกแบบนี้ ซึ่งตัวเขาเองก็อยากจะแสดงความรู้สึกแบบนี้ให้กับฝ่ายตรงข้ามหรือเป็นคุณได้เข้าใจ ในสิ่งที่เขาเป็น เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาอะมันควรที่จะมีเลเวลความรักได้มากกว่านี้หรือมีอะไรที่ดีมากกว่านี้ ไม่ควรจะอยู่แบบนี้ควรที่จะ มีอะไรที่ ดูแล้วเขาก็ เขาก็ไม่ได้คนเป็นคนที่ ไม่น่ารักเออไม่สดใส มุมมองของเขาก็จะเป็นมุมมองค่อนข้างเชิงเชิงบวกนิดนึง นะคะพลังงานของเขาเป็นพลังงานบวกเหมือนกับตัวคุณฉะนั้นจะมีไลฟ์สไตล์อะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกัน คุณเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างให้ทำให้เขาสดใสจากคนที่มืดมน The Moon มองความรักเป็นเรื่องแย่มากที่สุดในชีวิตเขา หรือตัวเขาเนี่ยต้องมีเงินก่อนนะถึงจะดูแลคนอื่นได้ นะคะ ไม่ค่อยได้ไปเฮฮาปาร์ตี้หรือ contact กับใครในทางด้านเรื่องความรัก กับใครเลย แน่นอนค่ะพอเขาไม่ได้ไปอ่ะ มันก็จะทำให้ มีมีบางบางมุมใช่ไหมหรือบางช่วงกับตัวเขาเองอะรู้สึกว่ามีอะไรที่อยากที่จะปล่อยวาง อยากที่จะโฟกัส อยากที่จะ เดินหน้าหรือ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเขาเองอะไม่ได้รู้สึกว่า เขาอยากจะ ถอย กับสิ่งที่เขาเป็น คุณเข้ามาเปลี่ยนในโลกที่มันมืด เมื่อก่อนเขามองแต่คนอื่นเรื่องความรักเขาก็รู้สึกยินดีกับคนอื่นด้วยพอตอนนี้เขารู้สึกว่าหัวใจของเขาอะ มันอยากต้องการใครสักคนเพราะมันเหงามานานมากๆแล้วพอมาเจอคุณอะ คุณเป็นเหมือน เนี่ย มีเสน่ห์ The High Priestess นะคะคุณมีเสน่ห์อะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีรอยยิ้มอยู่ตลอด เรื่องเครียดของคุณเขาก็มองว่าคุณจะสรรบริหารความเครียดของคุณได้ดี ฉะนั้นแน่นอนค่ะพอคุณเป็นลักษณะแบบนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ มันก็ไม่ยากนะถ้าเราจะมองอีกคนหนึ่งเป็นพลังงานบวกจริงๆเราก็อยู่ในพื้นที่ safe zone แบบนี้มานานมาก เราควรที่จะเปิดตัวหรือเราควรที่จะเปิด ใจตัวเองให้มันมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นแน่นอนค่ะสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่มันกำลังจะมีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องท้าทาย กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขา เขาก็ไม่ค่อยได้รับรู้หรอกว่าตัวเขาเองจริงๆแล้ว ก่อนหน้าเนี้ยจะต้องการความรักมากขนาดนี้จนกระทั่งเจอคุณ นะ The High Priestess ก็คือความมีเสน่ห์ ความนิ่งความสุขุม ทำไมเขาถึงอยากคุยกับหรืออยากพูดกับคุณเขาถึงเขาเขาเข้าใจว่าตัวคุณอะเป็นคนที่มีสัจจะนะถ้าเขาพูดอะไรออกไปเขารู้สึกสบายใจ เออรู้สึกสบายใจแต่ตัวคุณก็น้อยใจเนาะบางทีการที่คุยกันหรือว่าอะไรเงี้ย มันมันเหมือนแบบ อืม ทำไมเปิดตัวไม่ได้หรือทำไมไปกินข้าวหรือทานข้าวกันไม่ได้ทำไมไม่บินมาหาฉัน ทำไมฉันถึงต้องเหงาอะไรแบบนี้เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเรียกร้องความสนใจเหมือนกันแต่คุณก็ไม่ได้ กล้าที่จะไปเรียกร้องความสนใจเขาเพราะคุณถ้าระยะทางมันห่างกันเนี่ยตัวคุณกับตัวเขาอะมันเหมือนแบบคุณเข้าใจตัวเขาแต่พอคุณเข้าใจแล้วคุณก็รู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่คุณกำลังเป็นแล้วคุณก็ฮุดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าคุณอะอยากเออก็อยู่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรแต่รู้สึกเหงา อืมสิ่งที่เขาอยากพูดหรืออยากเจรจากับคุณมากที่สุดคือเขาอะ ถ้าเขาจะพูดอะไรออกไปอะ เขาจะต้องมั่นใจ ว่าเขาจะต้องทำให้ได้เขาไม่ได้ขายฝันให้กับคุณนะ ครั้งนี้มันเป็นครั้งที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมอบให้กับคุณจริงๆนะ มอบความรัก มอบทุกสิ่งทุกอย่างมอบบางสิ่งที่ อยาก ทำให้คุณน่ะเข้าใจในโมเมนต์ของ ความรู้สึก ที่ที่เหมือนแบบ ควรที่จะเป็น หรือบางสิ่งบางอย่างควรที่จะมีอะไรแบบเนี้ย แล้วเป็นพลังงานของคนที่มี safe zone ความรู้สึกที่โอ้ดีมาก เขาเขาไม่เคย เขาไม่เคยคิดว่าตัว ตัวคุณเองอะหรือตัวใครอะ เอาง่ายๆเขาเป็นคน มองพลังงานภาพบวกเลยค่ะ มันก็เลยทำให้รู้สึก ตัวเขาไม่เหนื่อยหรอก ถ้าเขาจะวิ่งตามคุณ ต้องบอกว่าก่อนว่าคนคนนี้ถ้าจะคุยหรือเจรจากับใครเขาต้องมั่นใจจริงๆ เหมือนเขาพร้อมแหละ ทั้งทรัพยากรเงินงาน <laughs> เออ เป็นทรัพยากรเลยใช่ไหม <laughs> เออ เหมือนเป็นเงินงานอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาพร้อมอะถ้าเขาดูแลใครสักคนไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงินแล้วเขาก็ต้องให้ให้ฝ่ายตรงข้ามเลี้ยงดูเพราะเขามีความเย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีของเขา วันนี้มันเป็นความพร้อมที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยหัวใจเขาเป็นสีชมพูเนาะ อันดับแรกอยากคุยกับคุณก่อน อ่า อันดับแรกอยากคุยกับคุณก่อน อยากเจรจา อยากคุย อยากรับพลังงานบวกอะ เพราะเขาเขามองแล้วว่าคุณเป็นพลังงานบวกให้กับเขา เป็นรอยยิ้ม หรือเป็นแสงสว่างให้กับเขา ประตูที่มันปิดไว้มืดมิดใส่กุญแจไว้หรือว่าอะไรก็ตามอะ มันเหมือนแบบ ไอ้พลังงานแบบเนี้ยเป็นพลังงานที่เหมือนแบบคน คนที่มีความรู้สึกมีความต้องการเนี่ย The of Fortune อ่าไพ่บ้านไพ่พระแม่ธรณี ใบนี้ถ้าขึ้นมันเป็นไพ่พระแม่ธรณีนะไพ่ใบใหญ่ชุดใหญ่ในยี่สิบสองใบ นะคะ ดินน้ำลมไฟเห็นไหม มาบรรจบความรู้สึกตอนนี้ หรือสิ่งที่เขาอยากพูดคือ เขาอยากให้คุณอะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา บ้านโล่งจังเลยเหงาจังเลย อ่าดูไพ่ตามไปก็ได้นะคะ คือโล่งจังเลย Wheel of Fortune เนาะเหงาเนาะมีทุกอย่างพร้อมแล้วแต่ขาดคนรู้ใจ แน่มีอารมณ์โรแมนติกอีก แต่เขาเป็นคนพูดไม่เก่ง สิ่งหนึ่งที่เขาเรื่องพูดเรื่องความรักไม่เก่ง แต่ถ้าเป็นการ talk หรือคุยกับเรื่องงานเนี่ย โอ้โห present งานเนี่ยเก่งมาก สมองลื่นไหลปื๊ดปื๊ดปื๊ดแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักนะโอ้ยต้องคิดนานคนคนนี้นะ เออ คิดนาน เอาแหละ จะมี ไม่ใช่ว่าเขาก็ไม่รู้นะว่าว่า คุณ น้อยใจหรือคุณอยากจะต้องการอะไรแต่บางที บางทีอะสิ่งที่เขาแสดงออกมากไม่ได้อะมันก็ มันก็มีเหตุผลของเขาแหละที่เขาไม่แสดงออกหรือที่เขาไม่ ได้บอกให้คุณได้เข้าใจว่าเออตอนนี้เขารู้สึกยังไงหรือเขาเป็นยังไงในช่วง ช่วงบริบทตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้คือจริงๆอะเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นคนที่ ค่อนข้างที่มองอะไรยากซับซ้อนหรอกค่ะ แต่ว่าต้องเข้าใจว่าบางทีบทบาทหน้าที่ หรือสิ่งที่เขาเป็นอยู่อ่ะ มันมันก็ตีกรอบของเขาไว้ใช่ไหม บางคนก็เออทำได้อย่างอย่างดีแต่ตัวเขาเองมันมันทำไม่ได้อะเออมันทำไม่ได้ มันเหมือนมันไม่ได้ มั่นคงอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่วันนี้ตอนนี้มันเป็นความพร้อมของเขามากๆที่เขาอยากจะ พูดความในใจที่เขาอยากจะพูดให้คุณได้รับทราบ หรือให้คนได้เข้าใจว่าเฮ้ยนะช่วงเวลาเนี้ยหรือตอนเนี้ยเขาคิดถึงคุณนะเขาต้องการคุณเขาอยาก ให้คุณเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น เขาอยากให้คุณเห็นใจนะว่าตัวเขาจริงๆแล้วเขาก็ มีบางมุมนะหรือมีบางเรื่องนะที่อยากจะพูดให้คุณได้เข้าใจ อืม การรอคอย การรอคอยของทางด้านเรื่องความรักมันได้สิ้นสุดลงแล้วเมื่อเมื่อ เมื่อเขาได้เจอคุณ ก่อนหน้านั้นความรักของเขาเท่ากับศูนย์ ถ้วยมันล้มไปแล้วเห็นไหมสัญลักษณ์ของความรัก แต่ก็ยังมี เขาคิดว่า จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องส่งใครบางคนให้มาเจอเขา แล้วมันเป็นเรื่องการทดสอบหัวใจที่ยากมากเลยนะที่ว่าเออเขาจะเจอใครเงี้ยเขาเหมือนเขาเจอเขาอยากจะแต่งงานเลย หรือเขาเจอแล้วเขาก็อยากที่จะให้ความสำคัญเลย เพราะเขาไม่รู้สึก ว่าเขาไม่อยากที่จะเสียเวลากับทางด้านเรื่องความรักที่มัน ดูไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไปแล้ว เขาอยากที่จะ มีคุณอยู่ตรงนี้หรืออยากที่จะเข้าใจในมุมมองที่มันเป็นแบบนี้ นะคะ พร้อมทุกอย่างแหละอยากจะหยิบยื่น อยากจะคุย อยากจะเจรจา อยากที่จะคอนแทคอยากที่จะเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ คนที่ไม่พูดนี่แหละค่ะ แต่จริงๆเขารู้สึกว่า พูดไม่เก่ง แต่จริงๆแล้วเขาอะ เป็นคนพูดเก่งนะในอีกบุคลิกหนึ่ง แต่จะเฉพาะเรื่องงานมากกว่า แต่ทางด้านหัวใจอะเขากำลังคิดทบทวน แล้วเขาก็ทบทวนดีแล้วแหละว่า วันนี้มันเป็นวันที่ต้องพูดหรือต้องบอกกับใครสักคน ให้เข้าใจในความรู้สึกจริงๆ ไม่งั้นเขาจะต้องไปมีคนอื่นแน่เลย หรือเขาจะต้องไปอยู่กับคนอื่นแน่เลย <laughs> มันจะต้องเป็นอะไรที่เหนื่อยกับตัวเขามากเลย ถ้าเขา ถ้าเขาไม่ไม่มีสิ่งที่มันจัดสรรหรือไม่มีสิ่งที่เขาบริหารตัวเองเกิดขึ้นถูกไหม เออ มุมก็มันมันก็มีบางมุมหรือบางสิ่งที่มัน หลายสิ่งแหละที่เขาอยากจะพูดอยากจะเจรจาให้คุณได้เข้าใจ ในสิ่งที่เขาเป็นถูกต้องไหมเนี่ยแล้วโอเฟอร์จูน นะคะ แล้วก็ถ้วยทั้งสิบเป็นถ้วยแห่งความรักอบอุ่นมากแหละที่ ขอบคุณที่คุณก็ไม่คิดที่จะปล่อยมือเขาหรือไม่คิดที่จะทิ้งเขาไป ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณใน สถานการณ์ที่มันเลวร้ายหรือคุณก็อยู่เคียงข้างเขามาตลอด นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เออ แล้วก็เนี่ยความรู้สึกเขามันตรง มันคลิก มันตรง มันตรงกับคุณมากๆ เขาใช้ แปลกมากนะ เขาใช้เวลาคิดเลือกแบบเนี้ย ไม่นานสักเท่าไหร่ อืม ไม่นานสักเท่าไหร่ ไอ้พลังงานแบบเนี้ยมันเป็นพลังงานของคนที่ตัวเขาเองก็ รู้ดีว่าเขาอะความรู้สึกแบบเนี้ยมันไม่ได้เกิดมากับตัวเขานานละ ตอนเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่อยากจะพูดให้คุณได้เข้าใจเลย เข้าใจมากๆเลยว่าตอนนี้เขาอะมีความรู้สึกคลิกกับคุณนะ แต่ก็กำลังเตรียมแผนการที่จะเข้าหาคุณว่า เอ้ย จะต้องทำยังไงดีนะ ที่จะทำยังไงให้คุณประทับใจในตัวเขาได้ เพราะที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยพูดใช่ไหม ไม่เคยพูด ไม่เคยบอก นอน เหมือนคนไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร เหมือนคนแบบ <laughs> ไร้ความรู้สึก แต่คุณเชื่อไหมว่า คนที่คุณมองว่าไร้ความรู้สึกนี่แหละ แต่เขาก็ยังมองคุณอยู่เช่นกัน เมื่อจังหวะชีวิตมันมาพร้อมแล้วเนาะ ก็อยากจะมีความรักเลย ไม่ใช่ไม่อยากมี ขอให้มีเงินก่อน ขอให้มี อย่างที่บอก support คนอื่นได้ ธุรกิจงานการดีขึ้นนะ ตอนนี้มันพร้อมแล้ว แต่ขาดคนรู้ใจ คนรู้ใจก็จะมีใคร ตอนนี้ก็มีคุณ คุยเพียงแค่คนเดียว เพราะที่ผ่านมาก็ปวดหัวไหม ไม่อยากที่จะ วุ่นวาย ชีวิตมันก็ดีอยู่แล้ว อย่าเอาอะไร เอาห่วงมาคล้องคอ เขาอยากคุยอยากเจรจากับคุณ อยากคุยให้เข้าใจ อยากเจรจา อยากพูด อยากอธิบายในมุมมองที่เขาเป็น ว่าตอนนี้เขารู้สึกคลิกกับคุณนะ ต้องการนะ อยากพูด อยากทำให้คุณรู้สึกว่า คุณก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาเช่นกัน วันนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะทุกคน ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ ขอขอบคุณมากๆจากใจจริงค่ะที่เข้ามาดูเข้ามา support ให้แล้วก็มากดกระดิ่งกิ่งกลางให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ มีความสุขค่ะ